สวัสดีครับวันนี้ยี่สิบห้าพฤศจิกายนครับวันนี้ค่ำอีกหนึ่งวันแล้วครับกับทีมงาน ในห้อยเครื่องเสียงเมืองอุบลครับที่อุบลราชธานีครับ พรุ่งนี้ตัวนี้เป็นชุด พี เอส เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวสำหรับชุดสองคูณสองพรุ่งนี้ผมจะอัปเดตเป็นโปรโมชั่นให้ดูครับว่าชุดสิบห้านิ้วมีอะไรกันบ้างครับวันนี้ก็เร่งทำสิบแปดนิ้วครับวันนี้ก็อาจจะเร่งหน่อยครับงาน เดี๋ยววันนี้ก็ โอ ที อีกหนึ่งวันนะครับวันนี้ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี่ครับอาจารย์เกียงก็กำลัง test ครับนี่ครับบรรยากาศวันนี้ก็ มืดอีกหนึ่งวันครับตอนนี้ก็วันสิบเก้ากับสิบเก้านาฬิกาครับวันนี้ นี่ครับทีมงานก็เร่งงานทุกวันแล้วครับอัปเดตทุกวันนี่ก็ให้ทยอย เอาเข้าไปด้านในครับคราวนี้ ด้านหน้าร้านก็เนี่ย นี่ครับ จันชาครับก็กำลังเตรียม นี่พาเลทใส่วางใส่พาเลทพวกนี้ก็ตั้งใส่พาเลทแล้วก็ยกขึ้นครับพวกนี้ใส่พวกลิฟต์ ยี่สิบสี่ชุดนะครับยี่สิบสี่ชุดสิบห้าจังหวัดเนาะอาจารย์ชาเนาะ ครับ แล้วก็วันอาทิตย์นี้ไปที่ไหนนะสาแก้วเนาะ วันอาทิตย์นี้เราเดินทางไปสาแก้วนะที่จะสั่งชุดเครื่องเสียงเพิ่มก็รีบโทรมาสั่งจองเลยนะครับ ทีมงานในห้องเสียง ที ดี ห้า ที ดี สี่ ก็จะไปที่โซนทางภาคเหนือครับนะครับดีก็กำลังเร่งประกอบครับ วันอาทิตย์นี้เราออกทั้งหมดเป็นสามทีม ที ดี สอง ที ดี สี่ ที ดี ห้า นะครับ เตรียมเดินทางไปที่ โซน จังหวัดและนาจานุสระอะไรสระ
สระแก้ว
สระแก้วครับสระแก้ว แล้วพี่น้องทาง ฝั่งทางกัมพูชาที่จะมารับอุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงหรือว่าอะไรก็สอบถามรายละเอียดได้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ นี่ครับ งานก็เร่งทุกวันครับเร่งประกอบให้ทันที่ลูกค้าครับยิ่งใกล้ปีใหม่เท่าไหร่ก็ยิ่งเร่งงานครับนี่เรา ทีมงานเรานี้ครับนะครับเร่งประกอบ เสริม ทีมงานครับก็ทั้งหมดกับยี่สิบกว่าคนนะครับอยู่ที่ร้าน ยี่สิบห้าคนนะครับ ยี่สิบห้าคนเต็มครับไม่เต็มหนึ่งนะครับ ใครครับใครครับ โกตองโอ้โหเสียงเสียงชัดเจนมาเลยครับว่าโกตองอาจารย์ตองเต็มครับวันนี้ นี่นะครับทีมงานวันนี้ครับกับทีมงาน ต้องเอาทีมงานของแอดมินออกมาช่วยหน้าร้านนะครับวันนี้ วันนี้ก็บอกเลยว่าวิกแตกจริงครับวันนี้ ลูกค้าเยอะครับลูกค้าเยอะมากวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สั่งจองนะครับเราเราเร่งให้เร่งทำให้ทุกวันนะครับอาจจะ ช้าหน่อยก็เลทก็ไม่เกินหนึ่งวันนะครับก็เลทก็ไม่เกินหนึ่งวันตอนนี้สิบห้านิ้วว่าจะเสร็จวันนี้ก็ไม่ทันนะครับก็ต้องทำโอทีต่อ นี่ครับชุดสิบห้านิ้ว จะทำราคาให้ไม่ถึงสองหมื่นนะลูกค้ารอชมนะครับเป็นไม้อัดแท้ทั้งหมดครับตัวนี้ เดี๋ยวไม้อัดแท้คุณภาพนี่ครับ ไม้อัดแท้คุณภาพ สาม เอ ครับตัวนี้ แล้วก็ตู้ซับเบียดก็เรามีของเกตไม้อัตราภูเขานะครับตัวนี้สิบห้านิ้ว ครับสิบห้านิ้วเจบินนี่ครับนี่ครับ อยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทตัวนี้ไปละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทตัวนี้ มีลูกยางมีบล็อกต่างๆให้ครบเราจะไปรีวิวทีละชุดทีละชุดทีละอย่างกันนะฮะวันนี้เราพาชมคร่าวๆก่อนครับ ก็เร่งประกอบทุกวันแหละครับวันนี้ก็ สิบเก้านาฬิกา เกือบสิบนาทีครับที่อุบลราชธานีครับปกติว่าจะทำให้เสร็จ วันนี้ครับก็ไม่ทันครับตัวนี้นี่ฮะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ของทางร้านไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพง นะครับตู้ลำโพงตู้กลาง นะครับอุปกรณ์ต่างๆก็กำลังเร่งทำครับเป็นดอกสิบสองนิ้ว อ่า ที ดี สิบสองครับ แล้วก็ดอกอ่าสิบห้านิ้ว ที ดี สิบห้าแล้วก็ตู้ sub bass ที ดี สิบห้านะครับแล้วก็ตู้ mid high เสียงกลาง วี สาม วี สอง แล้วก็ อ่าตอนนี้ที่จะออกใหม่เป็น วี สี่ นะครับ วี สี่ นี้รอชมว่าเป็น horn load แล้วก็สองคูณหนึ่ง วี สาม รอชมเลยครับเราก็ทยอยอ่าสร้างอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ลูกค้าได้ นะครับรับชมกันครับเนี่ย มาดูอาจารย์ลองดูหน่อยนี่ดอกลำโพงที่ ของทางร้านรุ่นประหยัดครับรุ่นประหยัดครับนี่รอชมครับว่าจะราคาเท่าไหร่อันนี้ นี่ครับตัวนี้ มีทั้งไว้สองนิ้วไว้สามนิ้วเนาะ
ครับ
นี่ครับอ่ะเดี๋ยวลูกค้ารอชมนะครับแล้วเราจะมีให้ดูครับตัวนี้รุ่นประหยัดครับตัวนี้ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นนะรุ่นอะไรนะรุ่นไว้สามนิ้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวรอชมนะครับเดี๋ยวรอชม ส่วนปลั๊กไฟตัวนี้ก็โปรโมชั่นอยู่ที่แปดร้อยบาทครับปลั๊กไฟของนี่นะฮะที่เด็ดเมืองอุบลครับ X m i ตัวนี้นะครับสินค้า เนี่ยโปรโมชั่นแล้วก็พิเศษแต่ตัวนี้มีสามารถอ่ามีไฟ ดี ซี นะครับเอาเอา ดี ซี ห้า วี สอง แอมป์ตัวนี้ห้าโวลต์สองแอมป์สอง ยู เอส บี ครับตัวนี้ สามารถชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆตัวนี้ได้เลยนะครับตัวนี้นี่ฮะ เอาพุทก็นี่แปดรูนะครับตัวนี้ โปรโมชั่นที่เราจะแจ้งไปที่เราไลฟ์สดไปเมื่อตอนกลางวันก็แปดร้อยบาทนะครับ ท่านไหนจะรับเพิ่มก็โทรเข้ามาเลยนะครับเนี่ยแปดร้อยบาทนาทีทองครับช่วงอยู่นาทีทองช่วงบรรยากาศของการอัปเดตครับวันนี้ก็กำลังทยอยเก็บอุปกรณ์เข้าข้างในครับ รี sub bass สิบห้านิ้วครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับตู้เปล่าไม่อัดแท้คุณภาพนะครับตัวนี้ นี่นะครับกำลังเตรียมอุปกรณ์เดี๋ยวเราจะอัปเดตทีละรายการกันไปทีละรายการนะครับตอนนี้ โอ้นี่ไงป๋าต๋อง เป็นไงป๋าวันนี้วิกแตกไหมป๋า
ยังไม่แตกครับ
แต่ไม่แตกป๋าไม่ใช่ไม่แตก
ครับ <chuckles>
<laughs>
กำลังสวดอยู่ครับ
อ่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดีเอานายห้อยนายห้อยนายห้อยนี่นายห้อยนายห้อย
สวดครับนายฮ้อยครับ
สวัสดีสวัสดีพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านหน่อย
ครับ ครับ กำลังเก็บของครับ
อ่ะสวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อยป้าต้องสวัสดีหน่อยอู้เอาดูพี่ละโอ้ดีลานี่ครับนี่สวัสดี รถ <laughs> นี่ครับป้าตอง
กำลังเก็บของครับ
เดี๋ยวได้ข่าวว่ายินดีกับป้าตองเลยนะเจ๊ขึ้นเงินเดือนให้กี่บาทนะ
สวดครับ ห้า บาทครับ
โอ้ กี่บาทนะ
ห้าสิบ
ห้าสิบอะไร
ห้าสิบบาทครับ
โอ้ป้าตองเงินเดือนเพิ่มอีกห้าสิบบาท อ้าวปลั๊กไฟหลุด อ้าวติดแล้วอาจารย์หารติดแล้วก็ใช้รีโมทใช้รีโมท ติดกันทยอยเอาเข้ามาข้างในครับตัวนี้ นี่ดอกสามสิบสองนิ้วยังไม่ได้ลองครับตัวนี้สามสิบสองนิ้ว เดี๋ยวเราจะลองรอตู้ครับรอตู้ รอตู้นะครับ นี่ครับนี่
เดี๋ยวอีกรายการหนึ่ง ตัวนี้มันสิเป็น
นี่ครับนี่
rack บวก อันนี้ก็กล้อง rack บวก